สวัสดีจ้ะ วันนี้มารีวิวน้องใหม่ <laughs> ของเล่นคันใหม่ แต่รุ่นเดิมนะ ไม่รู้ผมชอบรุ่นเนี้ยคลั่งไคล้มาก วันนี้ก็มารีวิวคันใหม่ ที่เพิ่งซื้อมา เอ่อ คันนี้ได้มาราคาไม่แรง แต่ค่าโอนโคตรแพง <laughs> โอเค อันนี้เป็นปีไหนนะสิบหกมั้ง เป็นเดิมๆมาเลย มาเดิมๆเลย มือสองนะ ซื้อมือสองมา ผมก็เอามาจัดทรงจัดสภาพก็คือ ย้ายของจากคันเหลืองมา เพราะว่าคันเหลืองมีโปรเจกต์จะทำใหม่ ก็ที่ย้ายมาก็มีปั๊มบน นี่ปั๊มบน อันนี้ก็ย้ายมา เพิ่มเติมคือไล่น็อต ไล่นงไล่น็อต อะไรครบ ไล่น็อต อันนี้ก็ไล่น็อต แฮนด์ก็เปลี่ยนใหม่ เป็นทรงอะไรไม่รู้เหมือนคันเหลือง นี่ ก็ชุดบนก็ประมาณนี้ แล้วมาดูชุดล่าง ชุดล่างก็จะมี ของจากคันเหลือง นิชิน เมาส์ สาย ที่จับเหมือนเดิม เรายังไม่ล้าง คันนี้เดิมๆนะ มีกรองอากาศ มีอะไรครบ ไฟเลี้ยวติดรถมา ไฟหน้ามีตำหนินิดหน่อย เห็นไหม มีรอย มาต่อเมื่อกี้ นิดหน่อย อ่า ถึงไหนแล้วล่ะ ปั๊มบนปั๊มล่างย้ายมาจากคันเหลือง แล้วก็ท่อย้ายมาจากคันเหลือง เส้นเดิมใบเดิมนะจ๊ะ ปั๊มหลังจากคันเหลือง นี่ อ่า น็อตเลด น็อตเลดเกือบทั้งคัน ที่ใส่ได้นะ อ่า เดี๋ยวแป๊บ ดูแป๊บ ไม่มีอะไร โชคหลัง โชคหลังนี่เบิกใหม่นะ มาเบิกมา เท่าไหร่วะ พันมั้ง มือหนึ่ง เป็นสปาร์ค แล้วก็เบาะ เบาะอันนี้ไม่ใช่ของของคันเหลืองนะ อันนี้ปาดใหม่ จะไปเปลี่ยนลายอยู่ เอ่อกล่องก็ กล่องเดิม กล่องเดิมอีกแล้ว ผมชอบกล่องเดิมนะ ไม่รู้เป็นไร โอ้ย ออกยากว่ะ นี่นี่ นี่นี่เอาเป็นว่ากล่องเดิมแล้วกัน อืม มีอะไรอีกล่ะ ใต้เบาะ เใต้เบาะก็เดิมๆไม่มีอะไร นี่ไล่น็อตเลด้วย นี่นี่นี่ อืมก็ หมดแล้วแหละ ที่มี ก็กล่องเดิมก็เป็น remap นะ แต่เสียงคันนี้โคตรเล้าอ่ะบอกเลย นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทรงรวมๆนี่ เดี๋ยวหามุมแป๊บนึง มุมนี้ไม่ได้ <laughs> เอามุมไหนดี นี่นี่นี่ ประมาณนี้ อ่ะ มาฟังเสียงกันเลย เช่นเคย ไฟติดครบ แต่คันนี้หน้าจอมันจะ จางๆหน่อยนะ นี่ฟังเสียงกัน เสียงดังนะ แต่ว่าเสียงโคตรเล้าอ่ะ เดี๋ยวไม่ไม่เบิ้ลดังนะ พอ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  เสียงประมาณนี้แหละ ก็ ผมสั่ง ผ้าเบรกของ ปั๊มหลังนี่มาอยู่ ผ้าเบรกแล้วก็สายเบรก แล้วก็อะไรวะ ขายึดดำ ประมาณนี้แหละ ที่ผมสั่งมา ก็ มีประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็ไลนอนเลด อ่ะโอเค ก็ ฝากติดตามคันใหม่ไว้ด้วย เดี๋ยวจะ มีคลิปการขี่ให้ชม เร็วๆนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็รีวิวไปก่อน รีวิวไปก่อน โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ให้ด้วย <laughs> สำหรับเด็กหัดทำ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย